ค่ายเพลงดังในไทยและสำนักงานใหญ่อยู่สหรัฐโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความชวนสงสัยคล้ายบัลลังก์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสุดหมิ่นเหม่จาบจ้วงจากเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะศาลรัฐธรรมนูญมีมติสั่งยุบพรรคก้าวไกลและก็เพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา สิบ ปีในคดีถูกร้องสอบล้มล้างการปกครองจากประเด็นแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต่อมาค่ะในวันเดียวกันแอดคาราบาวหรือว่ายืนยงโอภากุลนักร้องเพื่อชีวิตคนดังได้มีการเปิดเผยเบื้องหลังที่มาเพลงผู้ปิดทองหลังพระของแอดคาราบาวที่ก็เป็นผู้แต่งและก็เป็นผู้ขับร้องซึ่งเพลงดังกล่าวค่ะถูกแต่งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อร่วมฉลองการครองราชย์ หกสิบห้า ปีและพระชนมายุครบ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ขณะที่นายดิษฐร วัชโรไทยรองเลขาธิการสำนักพระราชวังได้มีการเปิดเผยเมื่อครั้งที่เพลงดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกมาว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ตรัสชมว่าแอดคาราบาวเก่งมากที่นำชื่อเรามาใส่ในเนื้อเพลงได้ต่อมาค่ะแอดคาราบาวก็ออกมากล่าวว่ารู้สึกซาบซึ้งใจมากที่ได้แต่งเพลงถวายพระองค์และได้ร้องเพลงถวายต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ถึงสองครั้งคุณพ่อเคยทำมาแล้วผมก็ได้ทำมากเกินบรรยายมีความสุขที่ได้ร้องเพลงให้พระเจ้าอยู่หัวของตัวเองมีความสุขรวมทั้งได้แต่งเพลงพออยู่พอกินน้อมนำคำสอนจากเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาขับร้องบอกเล่าให้คนได้รับรู้ด้วยสำหรับแอดคาราบาวและก็วงค่ะเพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่ในวาระครบรอบ สี่สิบ ปีในการทำงานของวงดนตรีเพื่อชีวิตระดับตำนานที่จัดทำโดยบริษัท Warner Music ประเทศไทยจำกัดซึ่งก็จัดขึ้นค่ะในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ Impact Arena เมืองทองธานี อย่างไรก็ตามค่ะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของบริษัท Warner Music ที่ก็ได้มีการโพสต์แบนเนอร์พร้อมกับข้อความลงใน Twitter Warner Music Thailand Warner Music เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นข้อความสั้นๆว่า The Apple Rotten Right to the Core เน่าไปจนถึงแก่นเลยสิคะ นอกจากนี้ค่ะแบนเนอร์ก็ยังเป็นภาพบุคคลนั่งเรียงหน้ากระดานกันจำนวน เก้า คน โดยก็มีลูกแอปเปิลค่ะแปะไว้บนใบหน้า พร้อมกับมีข้อความเป็นภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยว่า ฉันว่าแอปเปิลลูกนี้มันคงเน่าจนถึงแก่นแล้วล่ะ นั่นเองค่ะจึงเป็นที่มาที่ทีมข่าว The Truth ค่ะก็รู้สึกคุ้นหูคุ้นตากับภาพบุคคล เก้า คนที่นั่งเรียงหน้ากระดานกัน โดยบังเอิญค่ะก็พบว่ามีลักษณะที่คล้ายกับภาพของ เก้า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ขณะนั่งอยู่หน้าบัลลังก์เพื่อพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลในวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ทั้งยังมีโลโก้ศาลรัฐธรรมนูญติดอยู่ด้านหน้า ซึ่งเมื่อเทียบกับภาพของ Twitter Warner Music Thailand เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม ก็ดูเหมือนช่างบังเอิญที่มีลักษณะในทำนองคล้ายจะล้อเลียนหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะยังไม่ทราบวัตถุประสงค์ของ Twitter ค่ายเพลงดังกล่าว หรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องกันก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณา ทั้งนี้ค่ะบริษัท Warner Music ประเทศไทยจำกัด ก็เป็นค่ายเพลงย่อยค่ะของ Warner Music Group ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสี่ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ หรือว่า Big Four โดย Warner Music Group หรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม จี ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจและก็กลุ่มค่ายเพลงที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมการบันทึกเสียงก่อตั้งค่ะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันค่ะมีการเปลี่ยนชื่อเป็น Warner Music Group ในปีคริสตศักราช สองพันสาม ผู้ก่อตั้ง Warner Brothers มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา